อย่าดำหน้ากองก้นตี ถ้ากันดำหน้าไปได้นี่คือไปคนละทาง
บ่ถือกัน
บ่ถือกัน โอ้
ผิดกัน
อันนี้จ้างรายวันบ่นี่คือดำซ่าแท้
อย่างไรวันเด้นี่นะ
งานเมาได้เห็นอะไร
งานเมาก็เอา4 โลแล้ว4 โลแล้ว4 โลแล้ว
เออ
4 โลแล้ว
กันแนวกันแนวนั่นเหรอวะงานเมาน่ะ
ห้า แมน อันนี้รายวันเนาะเดี๋ยวก็หอดเวลาก็ขึ้นแล้วว้าว
รายวัน ยังได้หากระไดหน้าสองไห้สิขึ้นไว้แท้ ปะแต่งเด้รายวัน
รายวัน
งานเมาเด้
ข่อยงานเมาได้ข่อยตัว
<laughs> ใครอยู่เนาะป้าหน้าให้น้อยดำแล้วไว้อยู่
โอเคสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยเนาะตอนนี้เฮากากำลังสี่ ไปหาหน่อไม้มาแกงขาขับปะนางปะแต่งเนาะก็ให้น้องทุ่งเพิ่นจับกล้องให้เนาะโดย เอาหน่อยย่าบ่หน่อต่ำ โอเค น้ำไม้ยังกะบ่ น้ำไม้ยังกะ เอาน้ำหมักหน่อต่ำได้ น้ำแซ่บบ่ เอาไปตำเห็ด เด้อน้ำไม้เอียงนอก คือให้เขาถือขู่มาก หาน้ำไม้อยู่ก็กระมวนและปลูกไว้แล้วนี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางสาวดวงกาขึ้นมาเซโนเนาะมื้อนี้กามานาป้าเนาะพาปะนางปะแต่งขึ้นมาดำนาซอยป้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยตอนนี้ทางสาวดวงกา หากามาฮอดเนาะ ทางปะแต่งปะนาง ทางปะแต่งปะนางเพิ่นกาสิลงดำนาเลยเนาะส่วนสาวดวงกาสิไปซับหน่อไม้มาแกงค่ะ พวกปะแต่งปะนางดำนาขึ้นมาเนาะกินข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะดวงกะบางทีกะสิได้ลงนะเพิ่นบางทีกะสิบ่ได้ลงเนาะเพราะว่า ค่าน้องอานนท์เพิ่นเนาะมื้อนี้กะเอาน้องอานนท์มานำเนาะ ทางป้าสะดวงกะเพิ่นดำนาโนนแล้วเลยเนาะยังแต่นารูปเนาะโดย มื้อนี้กะพากันมีเวลาแล้วกะสิมาดำนาซอยป้าเนาะ ตอนแรกกะกลับเนาะโดย บรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็อยู่หน้าเนาะ เพิ่นออกมาอยู่หน้าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะ โดยเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนซานบ้านส่อง ของป่าสะดวงเนาะ อันนี้ก็อยู่หน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เพื่อนเพิ่นก็อยู่ทางในบ้านพุ่นเนาะ อันนี้เพิ่นย้ายมาอยู่หน้าเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพากันเตรียมเครื่องสิลงดำไห่ดำนาแล้วเนาะเพราะว่าทางป้าเพิ่นลกกาไว้ถ่าเลยเนาะ มื้อนี้ก็เอาน้องธงมานำเนาะ มื้อนี้ขี่รถมาสองคันมื้อ อาไฟเห็นกระแจรถเฮาเห็นอยู่บ่ เฮาไปถิ่มกระแจรถอยู่ไสเลย
ให้จังหนูหัวมึง
อ้าวว่าบ่ม่วนได้อาเฮา
เอาไว้ที่หัวต้องถ่ายเนาะ
<laughs> สบายดี
สบายดี
โอ้ยบ้าผู้อันนี้ก็ป้าสะดวกเองเนาะสบายดีป้า
สบายดี
โดย <laughs> พาร้านกินยังมื้อนี้ถามหาแนวกินก่อนได้
กินละไม้กินละไม้ไปหาหน่อไม้โลดเจ้าไปหาหน่อไม้แกงหน่อไม้ดำนา
ว่าโอ้ยได้ดำหน้านี่คือสิยากอยู่จะถ่าแกงน้ำไม้นี่คือสิได้
ดำนาแกงหน่อไม้ อนาสดท่อนๆมันแซ่บชีวิตชาวนาต้องแบบนี้
ก็เรียกว่าต้มเป็ดต้มไก่ทาลาน
มันยาก
<laughs> ยากโอ้ยมันสิยากวิช่างต้มเป็ดต้มไก่จับมาให้ร้านโลด
ว่าแล้วก็ไปสบายดี ไปเลยลงเลย โอ้ยแคบแคบกาแฟชิโน่เฮ้ย
แต่งตัวงานเนาะไปฮอดเมืองไทยเมืองนาหิวกาแฟบ่
ไปอันทางงานเมืองทองเมืองไทยบ่ได้พอประเภทเชโน
วันนี้พ่อกาแฟวันนี้พี่กาแฟเด้อ
อันได้นางบ่ฮาลืมสื่อแล้วเลยได้นางบ่มื้อนี้พาเราเอาซิบให้ด้วยตั้งพากันขึ้นมา
โอ้ยเรายังเคยดำหมด11 12ไหนแล้วก็
แม่นบ่เอ้ยพอดีอัน
เรา มือเซียนเลย
อ่านอาเต็งต่ำเด้อ
พอดีแหละเจ้าก็ดำซอยแล้วมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วก็แล้วเลย แล้วดำนา เจ้าก็ดำนาซอยแล้วแหละจังเมื่อเป็นหยัง
ว่าแล้วก็ไป บัวว่าน้ำลายแล้วไปเลยได้
บายบายโชคดีเด้อ ร้านสิหาหน่อไม้ถ่าเด้อทางนี้เด้อ
แกงแซ่บๆเนาะ
ซ้ำมักเพชรประแดกเพลงนู้
ไป
อันนี้ก็ต้นมะกวาเนาะ
โอเคสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยเนาะตอนนี้เฮากากำลังสี่ ไปหาหน่อไม้มาแกงขาขับปะนางปะแต่งเนาะก็ให้น้องทุ่งเพิ่นจับกล้องให้เนาะโดย เอาหน่อยย่าบ่หน่อต่ำ โอเค น้ำไม้ยังกะบ่ น้ำไม้ยังกะ เอาน้ำหมักหน่อต่ำได้ น้ำแซ่บบ่ น้ำตามีเห็ด เด้อน้ำไม้เอียงนอก คือให้เขาถือขู่มาก หาน้ำไม้อยู่ก็กระมวนและปลูกไว้แล้วนี่ <laughs> เอาจาก สองโอ้ยหมดแดง เอาพอเดียวกับพ่อเลย พ่อแล้วก็จากสี่ยอด พอแล้ว มันหายแล้ว ชื่อหายใหญ่เนี่ย
ถือยังไงเลย
ชื่ออันนี้เอ้าเอ้ยหิวคู่หิวอันนี้เจ้าชื่อหน่อไม้ <laughs> ไปห่อนะไปปอกหน่อไม้เนาะ ให้น้องท่งเพิ่นอันนี้ให้ บ่ค่ายดอกหน่อไม้อันนี้ หน่อไม้เลี้ยงน้อง เดี๋ยวจะหน่อยสิพาน้องท่งเพิ่นลงไปดำนาเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิดำเป็นบ่หรือบ่ ดำบ่เป็นบ่ แต่ป้าว่าอยู่โตนะ แล้วเอื้อยปอกอยู่นะ เอาหน่อนะคือยาวแท้ <laughs> เอื้อยก็หน่อยาวแท้ว่าหน่อนี่ หาหน่อไม้แล้วแล้วเฮาก็สิมาปอกหน่อไม้เนาะบัดนี้ ป้าไว้นั่นแหละจ้าขอบคุณจ้า โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สะดวงกับปอกหน่อไม้แล้วเนาะกำลังต้มเนาะแล้วก็ขั่วกระดูกหมูไว้เมื่อกี้นี่ บัดนี้เฮาก็สิย่างลงไปส่องเบิ่งทางป้าแต่ง ป้านางเพิ่นดำนาเนาะโดย กะป้าอนนท์ไว้อยู่น้ำมัน แม่เฒ่าเพิ่นอยู่เทิงเนาะ น้ำป้าสะดวง มามื้อเช้านี่ก็ เบิ่งคือฝนสิตกบัดมาฮอดและแดดพี่น้อง มื้อนี้ก็ดำนาก็สิหาคนเนาะมื้อนี้ทางป้าสะดวงดำนา กะสะดวงกับป้านางก็ต่างมาซอยเพิ่นเนาะ ถือทางน้ำทางขากล้อง <laughs> บ่ฮู้ว่าลงไปนี่สิได้ดำนาซอยเพิ่นบ่หรือบ่เนาะ ป้าค่ะเพิ่นงามแท้ มีบ่กรุ๊ปนะบ่มีกรุ๊ปเด้นี่ แดดแดด ค่ะเพิ่นก็ยาวเลยทางนี้ เหลือสามตา สี่ตาเนาะเหลือนั้นเพิ่นลกหมด คลิปเก่าแล้วอันนี้คลิปเก่า <laughs> ป้าแต่งป้านางดำนาเก่งแท้ได้ซองไห้เลย เป็นอะไรน้องธง เป็นอะไร ยิ้มแน่หน้าบูดแท้ อ้าเพิ่นได้เฮ็ดเพาะนำ เพิ่นน่ะเฮ็ดเพาะหนังจะน้อยเอาเมื่อแกงใส่หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้อยู่กับเอ็น พอดีบ่ายโมงหนึ่งจังกินเพื่อเอ็นเปื่อย <laughs> อย่าดำหน้ากองก้นตี พากันดำหน้าไปได้นี่คือไปคนละทาง
บ่ถือกัน
บ่ถือกัน โอ้
ผิดกัน
อันนี้จ้างรายวันบ่นี่คือดำซ่าแท้
อย่างไรวันเด้นี่นะ
งานเมาได้เห็นอะไร
งานเมาก็เอาสี่โลแล้วสี่โลแล้วสี่โลแล้ว
เออ
สี่โลแล้ว
กันแนว
อ่า
นั่นเหรอวะงานเมาน่ะ
แมน อันนี้รายวันเนาะเดี๋ยวก็หอดเวลาก็ขึ้นแล้วว้าว
รายวัน ยังได้หากระไดหน้าสองไห้สิขึ้นไว้แท้ ปะแต่งเด้รายวัน
รายวัน
งานเมาเด้
ของานเมาได้ขอยตัว
<laughs> ใครอยู่เนาะป้าหน้าให้น้อยดำแล้วไว้อยู่ สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
โอ้เคยกินขี้ต้มบ่
บ่บริยาก
เออ
โอ้ยยากลูก
เดี๋ยวขี้ต้มดึกขึ้นได้นี่
ให้ป้าเอาถ่ายอยู่เทิงพุ่นน่ะจะหน่อยอานนท์สิให้ <laughs> ซอยนี่เด้อป้านาง
โอ้ก็ลงมาดำกะเห็ดกินหาก็ได้ดอก
บ่ได้ยากนะสำเห็ดกินนะ
เสร็จแล้วก็กินหมดเลย
เห็ดแล้วก็กินหมดเลย
เห็นข้างหน้าได้ค่ะ
<laughs> อย่าได้มีสุดเดียวได้นี่
อันนี้มันพิษกันบ่มันคือบ่เข้ากัน มาจ้างน้ำคนแล้ว
เอื้อยกับน้องอันบ่จือหน้าหน้าละบัดน้องทั้งน้องกันยับออกยับออกทางหน้าทางน้องเพิ่นกะ
มาจ้างน้ำคนแล้วก็แล้วไง จะตีกันค่ะไอ้หน้าเลยนะ
เอ้ยเท่งไม่ใช่เอ้ยเท่งนะ
หาเงิน
ไปหาเงิน อยู่ไทยบ่
ตามหาเงิน มาขึ้นไปเอาให้พ่อขึ้นไปแกงใส่น้ำไม้น้ำไหนเด้อ
โดย
ลายลายมือนี่นี่มือยางโอ้ยนี่
อารมณ์บ่จอยเพิ่นอารมณ์บ่จอยมื้อนี้
บ่จอย
<laughs> ตอนบ่ายก็จะสิลงดำนำ <laughs> ไปเปลี่ยนสูตรมาใหม่ก่อน สูตรนี้บ่พร้อม
มีสุดภาพอีก
มีแล้วว่าก็สูตรดำนาก็ต่างหากแล้วว่า
สุดลงสม ข้อยก็อยากได้อยุ่สุดแบบสบายสบาย
เอ้ย
สุดลงตก
หาก็เห็นเทื่อแรกเลยเนาะนี่เนาะ
ใช่ว่า
หาก็เอาบ่ จักพ่อหาจังบ่เคยเห็นหล่อเนาะ
ไปมาไปนะไปนะ
<laughs> ว่าเรื่องผู้บ่าวแล้วหล่อเนาะบัดนี้ เอื้อยตาถึงอะไรเนี่ยเอื้อยเฮานี่ <laughs> ฮะ เอาพ่อแม่ของเจ้าอ่ะ อ้าวเจ้ายังบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ของเพิ่นหารอรอกว่านี้
ได้แล้ว อยู่ไสของเจ้าน่ะ เฮ็ดเวียกหยัง เป็นทหารบ่ โอ้หัวหน้าหาเมา โอ้ก็ดีเลยได้เงินเลย ได้ลายกันมาปั้นน้องไส้เนี่ยเด้อ <laughs> ดำหน้าแล้วก็ว่าเยอะ
โอ้ยเหม็นหุกหีเด้
เสียงอนนท์ไห้เลย ทักหาอยู่พี่บ่อยากมีสัญญาณเนาะ ยังแต่เท่านี้ตีนาน่ะ แม่นบ่
เออยังเท่านี้
ยังแต่หายบ่แล้วนี่แหละวะ
ดำสองมือก็แล้ว
ดำสองมือกันแล้วเลยเนาะป้าซ้ำนี่
สองมือมือละ15ให้
ปล่อยป้าอยู่บ่ในหนองนี่ จักทงปีนี่ เอาขาติดดังลงไปเอา ป้ามิแต่ว่าตัวเขาอยู่เลย มาแต่ละปีน่ะลงไปเอาบ่มีได้ป้า
ป้าเต้นดงแดงดงแดงเอาบ่ได้เองเอาบ่ได้
<laughs> เออนะป้าแต่งนะป้าเต้นดองแดงดองแดงเอาบ่ได้ป้าว่ะ
โอ้ยบ่ยากซะหน่อยลง ดำหน้าขึ้นก่อนไหม
ใครอยู่มันบดเลย เอาตู้มาเปิดพร้อมนะแม่มันจังม่วน
ลงซะหน่อยก็
เบิ่งโมงก็จังโมงเลย ป้า5 กับ 10 โมงครึ่ง พอดี12 โมงจะกินข้าว
โอ้ยซ้อมยังถึง
อย่าเผาให้ได้อยากเข้ากะ ผูละคาดว่าให้ซองให้สามให้ละบาดนี้เอ้า ดำแล้วจังขึ้นดำตัวเราคาดแล้วนะ
ท้องคือดำหน้างาน
เขียวเลยได้นะของเพิ่นนะ
รับมันหายนี่
เอาไปใส่บัดนี้ ให้ลุ่มกันยังบ่แล้วให้นี่ ไปปะนางไป
น้องก็ว่าสั่นได้
เพิ่นดำหน้าอยู่เทิงผู้คือสิม่วนเพิ่นเปิดเพลงฟัง
ละ แป้งนัวอยู่ห่านค่ะ
อ้าว <laughs> มีทุกอย่างแต่บ่มีแป้งนัวบ่มีแป้งนัวมันสิแซ่บบาดนี่ ตัวแซ่บก็อยู่น้ำแป้งนัวนั่นได้ป่าเอ้ย
ใส่ลายแสบลายบ่
แม่น <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
มันเรียบร้อยบ่มันซื่อ
แต่ละมือดำนาจะคนนี่ปะ
หลายคนอยู่นะ
หลายคนบ่
และ
จ้างบ่
ฮะ
จักจ้างบ่
จ้างก็จ้าง มาสอยก็มาสอย
วันเท่าไรอยู่พี่
วัน150,000 ลูกกามา2,000
150,000 จ้างห้าวันละ200,000เด้อเฮาสิมาดำนะ
มาโหลดมาโฆษณาขี่เขียว
ว้าวกระบาบล้านปาก
เอออีช่องอีหันอยู่หันเด้อ
แซ่บบ่น้องธง โอ้ดูดคักดูดแน่
ที่อยู่นั่นเป็นยาดิ
แซ่บไปจังนาแล้วดำนานะ
แล้วใส่อะไรให้นี่ฮะ
หึ บ่ถือเบิ่งแน่ใส่นะ
ใช้ได้บ่มันห่มนี่ เพื่อนคนตกใส่
ใส่ดีๆ โอ้
งานนี่ดูดน้ำใส่นะ
สองสาวสุเพิ่นยังบ่แล้วอยู่ทางน่ะ
ดูดน้ำดำได้แถวนี่ วานนี่ค่ะ
ดูน้ำนองนี่
เออน้องๆอีกแล้ว มันจะมีน้ำไหมคนคืนนี่
พ้นคืนนี่บ่นี่
คนคัดขาดไม่แถวบัด
แห้งบ่พ้นเมื่อคืนนี่
แห้ง
เอ้าอยู่แถวเฮือนเฮาบ่มีผลเลยเมื่อคืน
โอ้ยนอนอยู่ในมันที่จัก
บ่มีโอ้ยตื่นมาเมื่อเช้าอันพ้นยิ้มยับยิ้มยับน้อยเดียวนะ
ตื่นมามันเข้าเห็ดจะนอน
ขนาดช่วงกานอนช่วงโคหมปกหัวอยู่ฝนตกอันชะ
โดยเนาะบัดนี้สะดวกก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ
คนสาดใส่กระห่มท่วมหัวไว้นะโฮม
ขอให้ FC สุขุสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ท่วมหัวไว้แล้วก็พ้นก็ไปดี
ทำหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะโดยแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาสะดวกนำเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกสิจบคลิปแค่เท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
แต่ว่าพ้นบ่ตก ผ่าล้างจุดดำน้ำ
สบายดีเด้อป้านางสบายดีป้า
โอ้ยสบายดี
โดยก็สิขึ้นไปแกงหน่อไม้ให้สุเพิ่นเลยนะมันสบายดีน้องธงคนรอ โดย ใช้ป้าแตง <laughs> ผู้ได้ว่ามาดำนาเมื่อคืนนี่ ดำเด้อให้มาแล้วเด้อ
เด้นี่ป้านาง